สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเก้าโมงกว่า เอ่อวันนี้ก็จะเป็น vlog อีกวันหนึ่งของเรานะครับเพราะว่าวันนี้เราจะไปถ่ายรูปกันก็ทุกคนที่สงสัยว่าเราถ่ายรูปยังไงก็จะได้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงกันแน่เอ่อแล้วก็เดี๋ยวเราตามไปจัดกระเป๋ากันนะครับว่าเราจะอะไรไปบ้าง ส่วนตอนนี้ก็สังเกตดูเว็บไซต์ของผมว่าอีกคนหนึ่งกำลังคุยกับ roommate นะกำลังเสร็จก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงก็ไปจัดกระเป๋ากันดีกว่านะ โย่นะฮะตอนนี้ก็อยู่กับนางแบบแล้วเย่เดี๋ยวให้นางแบบแนะนำตัวหน่อยฮะ
ชื่อชื่อนกชื่อนกฝากไอจีได้ไหมฝากฝากได้สิชื่อพินแบ็กนะ
อ่ะขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้เย่ปกตินางแบบทำอาชีพอะไรฮะ
เอ่อปกติวาดรูปรับคอมมิชชั่นด้วยเอออย่าลืมไปอุดหนุน
อ่า นางแบบมาจากไหนฮะเรียนที่ไหน
อ่าเรียนเครื่องกลบางมดนะ
อ่าก็เดี๋ยวตอนนี้นะฮะก็จะพานางแบบไปแต่งหน้าก่อนเพราะตอนนี้นางแบบยังไม่ได้แต่งหน้าก็ไปดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงเย่โอเคไปดูกัน
Party, trying my best to meet somebody, but everybody around me's falling in love to our song. I, I, oh I, yeah, hate it. Taking the shot 'cause I can't take it.
I don't think that they make anything that strong. So I hold on, I, I, oh I, yeah. To be young and in love in New York City. To not know who I am, but still know that I'm good long as you're here with me. To be drunk and in love in New York City. Midnight into morning coffee, burning through the hours talking. I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you. I knew from the first time I stayed for a long time, 'cause I like me better when I like me better when I'm with you. I don't know what it is, but I got that feeling. Waking up in this bed next to you, swear the room, yeah, got no ceiling. If we lay, let the day just pass us by. I might get to